สวัสดีครับผมชาว Freedom ทุกคนนะฮะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแอดมินบิ๊กนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีนะครับการดูรายได้ของตัวเองนะครับว่าอยู่กับ Freedom เนี่ยเราทำรายได้เนี่ยมาเท่าไหร่แล้วนะครับผมมันจะมี list ให้เป็นเดือนๆเลยนะครับผมอย่างที่ผมกล่าวไปตอนแรกนะครับว่าเวลาให้ดู รายได้เนี่ยต่อวันหรือแบบรายได้ที่แบบว่าขึ้นตามแบบตามเวลาจริงเนี่ย ให้ดูที่ YouTube Analytics นะครับผมอย่าเพิ่งดูในเว็บของ Freedom Dashboard ของตัวเองนะฮะเพราะว่าเว็บของ Freedom Dashboard เนี่ยเขาจะไม่ขึ้นเป็นแบบรายได้ต่อวันนะครับแต่ว่าเขาจะขึ้นรายได้ที่เขาตัดยอดแล้วนะครับต่อเดือนนะครับหรือว่าล่าสุด 28 วันนั่นเองนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะครับสำหรับทุกๆคนนะว่าเวลาดูค่าเงินของตัวเองเนี่ยให้ดูในเว็บนี้นะครับผมนี่นะครับตรงที่ผมเอาเมาส์ชี้ตรงเนี้ยมันคือรายการประมาณรายได้นะครับผมที่เรามีอยู่ตอนนี้นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะดูว่าชัวร์ๆแล้วเนี่ยของเราได้เท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องอยู่กับ Freedom ประมาณสักเดือนถึง 2 เดือนก่อนนะฮะถึงมันจะขึ้นรายได้ของเรานะครับผมให้เข้าไปที่หน้า Freedom Dashboard เหมือนเดิมครับผมแล้วก็เข้าไปที่ นี่ครับคราวนี้ให้กดคำว่า Revenue ครับผม พอกดเข้าไปนะครับ นี่ครับมันจะมีบอกเราครับว่า รายได้ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะเราก็กดเข้าไปในปีนี้นะเพราะว่าของผมอยู่มา 2 ปีเลยนะฮะนี่นะครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมอย่างเช่นเนี่ยไอ้พวกที่อยู่ข้างล่างเส้นแดงเนี่ยคือเขาจ่ายมาหมดแล้วนะครับดูนะครับรายได้ของผมเนี่ย 0.11 เหรียญนะฮะตรงนี้ก็จ่าย 0.11 เหรียญเหมือนกันนะครับผมไม่มีการหักใดทั้งสิ้นนะฮะส่วนตอนนี้ครับผมคือเดือน 7 ครับผม July นะรายได้ของผมคือ 0.13 หลายคนจะถามว่าทำไมตอนนี้มันเดือน 9 แล้วทำไมถึงยังไม่ได้นะครับผมการจ่ายเงินของ Freedom นะครับจะจ่ายเงินแบบ delay 2 เดือนนะครับผมอย่างเช่นเดือนเงินของเดือน July หรือเดือน 7 เนี่ยผมจะได้รับเนี่ยไอ้ 0.13 เหรียญเนี่ยตอนสิ้นเดือน 9 นะครับผมแล้วก็ของเดือนสิงหาใน August เนี่ยที่ผมทำไปได้ 0.30 เหรียญเนี่ยผมจะได้รับตอนสิ้นเดือนที่ 10 นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวตอนประมาณช่วงวันที่ 30 นะฮะ ถึงวันที่ 1 นะครับเดือน 9 เนี่ยตรงเนี้ยของผมก็จะขึ้นแล้ว 0.13 เหรียญนะฮะแล้วหลังจากนั้นผมก็เข้าไป PayPal แล้วก็กดแลกเงินเลยนะฮะนี่ก็เป็นวิธีการดูเงินรายได้ต่อเดือนเรานะครับผมว่าเดือนนี้เราทำได้กับ Freedom ไปเท่าไหร่นะแล้วก็ Freedom จ่ายเงินเราหรือยังนะครับเพราะว่ามีคนเนี่ยถามมาเยอะเหลือเกินนะฮะว่าทำไมรายได้ของผมยังไม่ขึ้นผมอยู่กับ Freedom มาแล้วนะต้องบอกว่า Freedom เนี่ยจะจ่ายช้าหรือว่า delay เนี่ยประมาณ 2 เดือนนะครับผมเพื่อไม่ให้ แบบผิดพลาดในการจ่ายเงินนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ